โอบไปน้ำให้พี่ฟรีโอ๊ย
ครับก็กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนจากหนุ่มอำนาจพาเที่ยวสิพามา ชมบรรยากาศภาพสวยๆงามชายหาดบางแสนชลบุรีนะครับพี่น้อง
แต่เฮาลูกค้าประจำแล้วก็กิน
มื้อนี้หนุ่มอำนาจพาเที่ยวก็สิพามา
ใส่สีสองหลอดเลยกับพี่
ชมภาพบรรยากาศสวยๆงามๆช่วง ชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี
อันนี้ซื้อกัน
มื้อนี้ ช่วงแดดลมล่มตก
2 บาทในแป้งสวย
ก็บ่ล่มตกดอกครับพี่น้อง
ของปลอม
ลมตกหนี
ไม่พี่ก็ใช้แต่ว่าถ้าแป้งสวยหลังโรงพยาบาลอ่ะ
เริ่มฮ้อนแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วครับเป็นช่วงวันหยุด ช่วงเทศกาลวันหยุด
ของเขาหลายเขาเลือกใส่เอา
ปีใหม่ครับพี่น้อง
กินหนาเขาอย่าไปซื้อ
ช่วงปีใหม่วันหยุด
ลายบ่มีอย.
พี่น้องทุกหม่องทุกบอนหลายๆหม่องหลายๆบอนกา
ซื้อได้ไม่เป็นไรหรอก
หยุดกันเพื่อมา
เวลาแพทย์ไปถามยืมผมเขาจะถาม
พบปะสังสรรค์หรือมากินข้าวกินน้ำ
ไหวเหรอ ถึงผมสิเส้นใหญ่ไหวเหรอ
ที่ชายหาดบางแสนมาจาก
แต่ถ้าร้านเลย
ทุกหม่องทุกบอนจากทางไกลและทางไกล
อ๋อได้ ยืด ก็บำรุงไปเลย
ส่วนมากก็มาจากทางในกรุงเทพแหละครับพี่น้อง
แค่จะทำให้หลายร้านหลายลองเดือน
ผู้ขาก็มากับลูกกับหลานครับพี่น้องพาหลานหน่อยมาเล่นน้ำทะเล มากับลูกไผ่ลูกสาว
ถ้าเขาอย่างเงี้ยเขาก็รีดเอา
ครับ
แต่พี่แล้วอยากบอกว่า
ลูกชายก็มากำกับ ครับ
ต้องเรียนสีตลอด
ร้านขายข้าวโพดมันขาย
เป็นภาพบรรยากาศ
เอาหลายอย่างแต่ว่าร้าน
สวยๆงามๆ
คนนึงเราจะว่าเราได้หน่อย แบบนั้นก็
ชายหาดบางแสนครับพี่น้อง ตอนนี้แดดแล้วครับเริ่มแดดแล้ว
พอเพ่นมาตั้งของ
เริ่มแดดแล้วครับพี่น้อง
ฮัลโหลฮัลโหล
เริ่มแดดฮ้อนลมก็บ่ค่อยมีปานใด
ตั้งแนวใดวะ
คลื่นก็เริ่มมาจักหน่อยแล้วครับพี่น้อง
ไปกลางคุณมามอง
นี่
คลื่นก็เริ่มมาแล้วล่ะ เริ่มฮ้อนแล้ว หนุ่มอำนาจพาเที่ยวพามาเลาะ มาเบิง มองบ่เคยพอเคยเห็น เก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้อง
ของเราเนี่ย
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ภาพบรรยากาศ ลมเริ่มโชยมาแล้วครับพี่น้อง เริ่มโชยมา ภาพบรรยากาศ ที่ดี
พูดถึงก็ซื้อเราว่ากลมหนึ่งซื้อโซดามาถาดหนึ่ง
ครับ
กินพอดี
ดึงลง
แต่มันเปลืองน้ำแข็งกินแบบมันเปลืองน้ำแข็ง
ใจอ่ะ เท่าไหร่
ภาพสวยๆครับพี่น้อง
แล้วก็ดึงลงกันแบบไหนน่ะ
ครับก็ชมภาพบรรยากาศสวยๆเดี๋ยวหนุ่มมันมาจะพาเลาะเบิงภาพสวยๆงามๆบางช่วงบางตอนณ ชายหาดบางแสนนะครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อหยุด ของพี่น้องบ้านเฮา กะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ นี่ก็คือทั้งเป็นสุ่ม อาหารหวานข้าวครับพี่น้อง มากหน้าหลายตา พากันมาพักผ่อนหย่อนใจ ทั้งครอบครัว ลูกๆและหลาน ก็มากันหลายคักครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาลงไปเบิ่งช่วง ชายหาดครับ ช่วงชายหาดว่าเป็นจังใด นะครับไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานเล่นน้ำกัน ครับพี่น้อง นี่แหละครับภาพบรรยากาศกำลังฮ้อนๆครับพี่น้อง ใต้ต้นบักพร้าว ผู้เมื่อยกันนอนพักผ่อน ผู้เอาลูก กินนมก็มี มากับลูกกับเต้า มากับลูกน้อย ครับพี่น้อง แดดก็เริ่มฮ้อนครับพี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว คักปานยังบาดรองเท้ากับบริใส่ พี่น้องเอ้ยผู้ขาสิพาไปเบิ่ง ลูกๆและหลานกำลังเล่นน้ำกันครับพี่น้อง น้ำใสๆ เย็นชื่นใจกับทรายหาด บางแสนทรายขาวๆ เอาไงล่ะครับพี่น้องลูกๆและหลานกะ วัดขีดินทรายเล่นกันแล้ว ครับ นี่แหละครับ นี่คือช่วง <coughs> ใต้ห่มมะพร้าวครับพี่น้อง ใต้ห่มมะพร้าวก็จะรี่อยู่คือใกล้เนี่ยครับพี่น้อง ย่ามแดดออกมา ครับ ลูกๆและหลานก็ม่วนกันคัก ม่วนคักกับสายน้ำเย็นๆ ครับ น้ำเย็นๆ ลูกๆและหลานกะเล่นน้ำกันครับพี่น้อง
หน้าเขียวปัดเลยอ้วนกูนั่น
ผู้ขากับผ้าหลานน้อยมานํครับพี่น้องกำลังเล่นน้ำอยู่กับยาย ม่วนคัก หนุ่มๆสาวๆ ผู้เฒ่าผู้แก่ พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ อากาศร้อนๆจักซี่ก็เหมาะกับการเล่นน้ำครับพี่น้อง น้ำเย็นๆ มองไปไกลๆก็เห็นแต่ภูเขากับ เรือใหญ่อยู่ไกลๆพุ่นล่ะครับพี่น้อง เป็นตาย้านครับผู้ข้าก็ย้านน้ำ หลานน้อยก็ เลี้ยอยู่พุ่นล่ะครับ ยายพาลงไปใกล้ๆกลางวังเลยครับพี่น้อง ยายพาใกล้ๆกลางวัง หลานน้อยก็เล่นน้ำม่วนซื่นครับ กับยาย นี่เป็นภาพบรรยากาศอยู่ชายหาดบางแสนนะครับจังหวัดชลบุรี วันหยุดช่วงปีใหม่ครับพี่น้อง ทุกคู่ทุกคนหยุดงานหยุดการกับพาลูกพาหลานมาเล่นมาเที่ยวมาเล่นน้ำกัน มาจากต่างถิ่นต่างหม่องต่างบอน ทางไกลทางไกลก็มากัน พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ มาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุด หนุ่มๆสาวๆผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้อยู่บ้านไกลบ้านไกลอยู่ทั้งไกลทั้งไกล มีโอกาสก็ได้แวะเวียนมา ดนๆเทื่อ บางคนก็ครั้งละที่ปีละหน ก็จังได้มา ครับเป็นภาพบรรยากาศอันชื่นมื่นครับพี่น้อง ช่วงนี้อากาศร้อนผู้ขาก็ย่างไกลบ่ได้เพราะว่า คนหลายครับฝั่งตะวันตกพุ่นครับพี่น้อง ช่วงตะวันตกพุ่นคนหลายคัก พุ่นครับ หนุ่มอำนาจพาเที่ยวก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องนอกจาก เก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮา พี่น้องบ้านเฮาผู้บ่ได้ไปได้มาบ่ฮู้บ่เห็น ก็เบิ่งทาง ช่อง หนุ่มอำนาจพาเที่ยวเด้อครับเด้อ อย่าลืมฝาก ช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยว อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ มีภาพ สวยๆงามๆภาพใหม่ๆบ่ว่าไปหม่องใดทุกทิศทั่วไทยผู้ขาไปมากก็สิ เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องบ้านเฮา มื้อนี้ผู้ขาก็ได้มา ทะเลครับพี่น้อง พาหลานมาเล่นน้ำทะเล ภาพบรรยากาศกับสายน้ำเย็นๆ หนุ่มอำนาจพาเที่ยว เก็บมาเล่าเอามาฝาก ภาพบรรยากาศสวยๆ ที่นี่ก็คือชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีครับพี่น้องในช่วงวันหยุด จังไดหนุ่มอำนาจพาเที่ยวก็ขอฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อมีภาพใหม่ๆคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องจะได้หูได้เห็น หนุ่มอำนาจพาเที่ยวนะครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขโขสุขคนที่ติดตาม ความเก็บอย่าได้ความไข่อย่าเสมีนึกสิ่งใดคอยสมความมุ่งมา่ปรารถนา ปีใหม่นี้ขอคุณ พระคุณเจ้าคุ้มครอง ขอให้เจริญเจริญ ทุกคู่ทุกคนบ่ว่าหน้าที่การงานและครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มาในชีวิตพี่น้องบ้านเฮาสุขโขสุขคน ที่กำลังติดตามช่อง หนุ่มอำนาจพาเที่ยว ผู้ข้าขอขอบบุญขอบคุณ และขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องสุขโขสุขคน ขอบคุณครับสวัสดีครับ